อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
พบพบกับช่องไอซ่า ชาแน
ชาแนล
ล
วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาน้องไอซ์ทำปลาหมึกยัดไส้เนาะเออ
ได้
เรามีปลาหมึกน้อยๆมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะคะปลาหมึกยัด
ใช่
ปลาหมึกยัดไส้นี่ก็จะมีอันนี้อะไรคะ
ปลาหมึกค่ะ
อันนี้
หมูสับค่ะ
แล้วก็มี
หัวไชเท้า
ขึ้นช่ายนะคะ
ใช่
ผักช
ที
ไว้ใส่ใน
แล้วแล้วก็มีเครื่องปรุงนี่นะคะ
เครื่องอันนี้ค่ะ
เครื่องปรุงของเรา
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากผักชีกับเออ
กระเทียมนะคะ
น้องไอซ์ได้ตำไว้แล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่าส่วนผสมก็จะตามนี้เลยนะคะ
มีน้ำมันหอย มีซอสต่างๆนะคะ
แล้วก็มีผงปรุงรสค่ะ
ปรุงรสค่ะ
มีกระเทียมเอ้ย
มีอะไรต่าง
มีพริกไทย แล้วก็มีเอ่อ
เออเกลือ
เกลือนะคะ เออ
แล้วก็
แล้วก็มีแค่นี้ค่ะ
มี ค่ะ
ใช้ของง่ายๆที่มีอยู่ในตู้เย็น บางทีเราอยากล้างตู้เย็นล้างสต๊อกนะคะ พวกพวกหัวไชเท้า พวกหรือว่าใครมีแครอทก็ใส่ไปได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะเอาของในตู้เย็นเนี่ยมาโละๆแล้วก็มาทำเป็นเอ่อ
ใช่ค่ะ
ต้มจืดได้ค่ะ โอเคนะคะ
ใช่
เดี๋ยวน้องไอซ์กับคุณแม่จะเริ่ม หมักหมูค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ น้องไอซ์ก็จะหมักทำการหมักหมูที่ จะ เราจะยัดไส้ในปลาหมึกนะคะ อ่า ทีนี้เรา ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว
ใส่อะไรต่อคะ
มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทย
ให้ใส่อะไรต่อคะ
มีซอสปรุงรส อ่า ทีนี้ลูกก็ ลองนี่นะคะ อ่า หยิบผักชีได้ค่ะผักชี
ผักชีไหนคะ
นี่ค่ะที่แม่หั่นไปใช่ค่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้นะคะ
ค่ะ อันนั้นขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ผักชีค่ะ แล้วไปคนเลยค่ะ ทำแบบนี้เด็กก็จะได้หัดกินผักด้วยนะคะ อ่า พอแล้วค่ะ คลุกเคล้าเลยนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วทำให้มันแบบเข้าๆ โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือขั้นตอนของ การทำอะไรนะคะ เชฟไอซ์คะ พูดด้วยสิคะ
การทำปลาหมึกยัดไส้นะคะ
สูตรของใครคะ
สูตรของแม่ค่ะ
เหรอคะ
ใช่
อ่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อทำอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ยัดยัดไส้
ยัดไส้
ช่วยกันยัดไส้นะคะ
หนูยัดไส้ยากมากเลยนะคะ
เพราะตัวเล็กมากค่ะ
ใช่ค่ะ กว่าจะได้แต่ละตัวค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อย่าแยะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
มันเป็นอะไร เป็นการทำกับข้าว ถ้าทำเมนูนี้เนาะ น้องไอซ์จะสนุกมาก
ใช่
สนุกกว่า ทำหมูกระทะ ก็หมึกยัดไส้ค่ะ
ใช่ อันนี้คือเล็กมากค่ะทำยากมาก
นี่นะคะ
กว่าจะได้แค่ละตัวค่ะ นี่นะคะ
ก็จะได้แต่ละตัวนะคะ มันก็จะ
วางไว้เลยค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่ก็เคยทำมาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่านานแล้ว
เนาะจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทำมานานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เมนูนี้นานจริง
ใช่ค่ะ นี่นะคะยัดได้แล้วนะคะ
ไหนคะผลงานของน้องไอซ์โอเคค่ะ นี่ค่ะ แล้วถ้าทำแบบนี้เด็กก็จะสนุกกับการทำอาหารเนาะ
แถมยังทำอาหารเป็นอีกด้วยนะคะ
ไม่ใช่ชอบเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ทั้งทำเป็นทั้งชอบเลยค่ะ เอ๊ะยัดไม่เข้าอะค่ะ เอ๊ะ ยัดไส้ ยัดไม่ค่อยเข้าเลยค่ะ แม่ แม่คะขอทำตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
ตอนตอนไปซื้อปลาหมึกบอกว่าขอตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
ขอตัวเล็กๆแต่ตอนมา
ตอนยัดไส้ บอกว่า
ขอตัวเล็กขอตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
มันก็จะเป็นการทำกับข้าวเนาะมันก็จะเป็นแบบว่ากิจกรรมที่
ที่เด็กชอบมาก
สนุกกันค่ะ
แต่ว่ามันทำยากนิดนึงนะคะ เรื่องการยัดไส้
เขาเขาซื้อตัวเล็กมากอะตัวแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ตัวหนึ่งไม่กี่บาทเองอะค่ะ ก็ดูตัวหนึ่งแต่ละตัวสิคะ
เล็กมากอะคืออยากได้ตัวละคำตัวละคำอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
ก็หาซื้อยากอยู่นะปลาหมึกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวใหญ่รู้สึกว่าจะทำง่ายสุดแล้วค่ะ
ไหวไหมคะทันพิชชาไอซ่าไหวไหมนี่แม่ได้แล้วค่ะใช่ไหมคะ
เอามือบังด้วยสินะ
นี่ค่ะตัวเล็กมากอันนี้ยากมากค่ะยัดยัดยัดยากมากเพราะว่า
นี่ค่ะ ถ้าตัวใหญ่ใหญ่สุดประมาณเท่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยตัวใหญ่ค่ะของนาง
นี่หาตัวใหญ่ๆก่อนนะคะ เรายัดไส้ปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือผลงานของเรา เราก็จะมาเริ่มใส่กันเลยนะคะ
อ่ะน้องไอเอาหัวไชเท้าใส่ใส่ลงไปน้ำในน้ำซุปเลยลูก
โอเคค่ะ
หยิบไปเลยก็ได้
นั่นแหละ
แต่ก็กันน้ำกระเด็นเอาหยิบไปเยอะเลยลูก
นี่ค่ะ ค่อยๆนะคะ
เอาใส่ไปเลยหยิบเลยแม่ที่แม่ว่าแหละ
ไม่ลูกกวกกระเด็น
ไม่หยิบแม่หยิบเออ
กวกกระเด็นอยู่ดีอ่ะ นี่นะคะ ทีเดียวที่เดียวนี่นะคะ อันนี้ต้อง มีผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะเพราะอาจจะลวกมือได้นะคะ นี่ แม่ขาใส่อะไรต่อคะ
ก็รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกก็ชิมค่อยชิมนิดนึงให้มันเพราะอันนี้มันเป็นน้ำซุปอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยชิมว่า น้ำซุปต้องเพิ่มอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แต่ที่เราใส่เป็นคานอ
อาจจะใส่ซอสปรุงรสลงไปสักครึ่งช้อน
ค่ะ ปรุงรสอันไหนอะคะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ย
ใช่ซอสถั่วเหลือง มาใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะ
ใส่ วันนี้พอไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องคนนะคะ ให้มันเข้ากันเลย นี่นะคะ ค่ะนะคะเราก็จะมา
ตอนนี้ น้ำซุปเราก็เดือดแล้วเนาะ
ใช่
ทีนี้ เราก็
เรามาใส่เลยใส่ปลาหมึกลงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องคีบก็ได้ค่ะ
อ่าใส่ลงไปนี่ไงแม่ใส่ไปแล้ว
นี่
ไม่ต้องคนนะคะใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะคาว เทลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็อ่ะเพื่อไม่ต้องเสียเวลา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
อ่าเอาลงไปค่ะ
นี่นะคะ ลงไปเลยนะคะนี่นะคะ
เมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกชอบมาก ชอบทำ เพราะได้เล่น
ใช่ค่ะ
อะไรที่เขาได้ทำนะคะเขาจะชอบมากเพราะเขาชอบเล่นชอบทำคุณแม่ไม่มีอะไรทำเลย <laughs> สวยไหมคะอันนี้หมูที่เหลือเนาะน้องไอซ์ก็มาปั้น เป็นกลมๆ
นี่นะคะ
ให้น้องไอซ์อธิบายเลยค่ะ
นี่นะคะน้องไอซ์นะคะก็จะเอามาปั้นอย่างนี้ เป็นกลมๆอันนี้แอบเห็นหนวดปลาหมึกลงไปด้วยนะคะ
ใส่มุมนี้เลยค่ะ จะว่าไปน้องไอ้ก็ทำอาหารเป็นหลายอย่างอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะพาทำเรื่อยๆ ว่าอยากให้เห็นน้องไอ้ทำอะไร บอกได้แต่ที่แน่ๆเมนูที่นางทำอร่อยที่สุดอะน่าจะเป็นไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
บอกให้ ใช่
แล้วปล่อยเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะตรงนี้ลงหน่อย
ค่ะ อันนี้อันนี้นะคะ
อยากกินมากๆเลยค่ะ
สวยไหมคะ
นี่นะคะ ใส่มือคนทำเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ดูเราตอนนี้เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
อยากกินมากเลยค่ะตอนเนี้ย
ได้ปลาหมึกน้อยมาแบบเหมือนแบบว่าตัวละคำตัวละคำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะโรยขึ้นช่ายแบบสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะสวยๆ
อ่าคนเลยค่ะ พริกไทยเหยาะลงไปนิดนึง
ไหนๆก็ใกล้หมดแล้วค่ะ เอาเอาให้มันหมดไปเลยนะคะ
อ่า
อีกนิดนึงค่ะ
คนด้วยนะคะ
นี่นะคะ คนเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่ากินมาก น้ำลายไหลเลยค่ะ
ตัวละคำตัวละคำเลยเนาะ
นี่ค่ะ หูถึงกับไส้ปิ้นออกมาเลยค่ะ ดูบางตัวสิคะ อ้วนจากไส้ปิ้นออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ คนสักหน่อยนึงนะคะ ต้องระวังมือด้วยนะคะ
เป็นเมนูที่
น้องไอนะคะ
เออ
ชอบมากเลยนะคะ
เด็กก็ทานได้
ใช่ค่ะ แถมยังมีผักอยู่ข้างในด้วยนะคะ เด็กบางคนพ่อแม่เขาทำ เด็กเขาไม่รู้นะคะ เพราะว่าเด็กเขาเห็นแต่หมู เขาไม่เห็นผักนะคะ
อ่ะ
นี่
โอเคเลยค่ะ ทีนี้
โอเคเลยค่ะ ทีนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะตัวตัว แล้วต้อง
อ่ะ ลองตักเลยค่ะ ตักใส่ถ้วย
ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ถ้วยเตรียมมาเป็นแบบพิธีเลยนะคะ ตักเลยนะคะแม่
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากนะคะ เดี๋ยวน้ำซุปค่อยเน้นที่หลังดีกว่านะคะ เดี๋ยวเอาหัวไชเท้าก่อนนะคะ
หัวไชเท้าน่าจะพอแล้วค่ะ ทีนี้ก็ลูกจะกินปลาหมึกลูกก็ตักเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เราไม่ค่อยเน้นผักนะคะ เพราะว่าน้องไอไม่ชอบกินผักนะคะ นี่นะคะหมูของเราที่เป็นที่น้องไอต้มนะคะ กลมเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยนะคะ แต่ก็กลมอยู่
อ่ะ ให้ช่วยไหมคะ
ไม่ต้องค่ะทำเองได้ค่ะ
ร้อนไหมคะ
วางดีกว่านะคะขออันที่มันพุงปิ้นออกมาได้ไหมคะ
อืม ชอบมากเมนูนี้
นี่นะคะ ทำได้ค่ะมีอีกสองลูกค่ะ ลูกนี้กับอีกลูกนึงค่ะ นี่นะคะ
มีหนวดค่ะ
เอาหนวดปลาหมึกด้วยนะคะ
เอาตัวด้วยเลยค่ะเอาตัวอีกสองตัวสามตัว
นี่
จริงๆถ้ามันตัวใหญ่กว่านี้เนาะมันก็
ใช่
จะยัดง่าย
ค่ะ
แต่นี่น้องไอซ์เขาชอบ
ตัวเล็กๆไม่ค่อยเห็นผักนะคะ
เล็ กๆโอเคค่ะเอาตักน้ำด้วยค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวตักน้ำนิดนึง นี่นะคะเสร็จแล้ว ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอตัวไปชิมฝีมือของน้องไอซ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะโอ้โหน่ารักนะคะ อยากกินมากเลยนะคะตอนนี้
ดูสิ
เดี๋ยวขอเป่าก่อนนะคะ
ตัวเล็ก
ลองคีบหมูไปให้ดูหน่อยสิคะ
ๆอันนี้หมูเขาก็นำเสนอหมูด้วยนะคะ
อืมอื
หมูเหลือค่ะ
ม
นี่ค่ะ ร้อนไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
เด็กๆก็ทำกันเองได้นะคะเนี่ย ของเนี่ยแบบ อะไรอยู่ในตู้ก็จับมาต้มๆทำๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย เด็ดค่ะ
เลยค่ะ
แม่ลองชิมฝีมือลูกหน่อยนะ
เลยค่ะ
ดูสิ อุ้ยกลัวร้อนนะ
ยังไม่ปิดคลิปเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
อร่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ